ไม่ได้ปลูกผักกินเองนะ สวก็ต้องรับเงินเดือน เงินเดือนก็ต้องมาจากพวกเราภาษีประชาชน
ชาวบ้านยังปลูกผักกินเองเลย
นั่นเรื่องของชาวบ้านนี่เรื่องของนักการเมือง
เอาเหรอ โอ้ ผมเพิ่งทราบ
สว ดังนั้น สว แต่ละท่านเนี่ยท่านก็จะมีเงินเดือนนะฮะ มีเงินเดือนเนี่ย 113,560 บาท อันนี้เฉพาะสวธรรมดาเลยนะ ไม่นับประธานรองประธานสว เอาตัวเลขแบบนี้คร่าวๆกันไว้นะฮะพอมีตัวเลขสูงขนาดนี้เนี่ยแล้วไงอะสมมุติต่อหนึ่งท่านหนึ่งท่าน
แสนเลยเหรอ
113,560 บาท
เออ
เดือนหนึ่งเนี่ยอันนี้ต่อเดือน ปีหนึ่งล่ะ ถ้าเป็นปีหนึ่งเนี่ย ปีหนึ่งก็250 คน 250 คนต้องคูณเข้าไปพอ250
ครับ
คนเนี่ยเดือนหนึ่งก็ 28 ล้าน
อืม
เราภาษีเรา
โอ้โห
28 ล้านต่อเดือนนะ ที่เราต้องจ่ายให้ท่านสวที่ท่านจะโหวตหรือไม่โหวตตามสิ่งที่เราเลือกกันมา
ไม่ว่าจะประชุมหรือไม่ประชุม
28 ล้าน
ได้เงินเดือน
มาไม่มาโหวตไม่โหวต
ต้องให้เงินเดือนท่าน 28 ล้าน และยังไม่พอสมมติถ้า 28 ล้านเนี่ยท่านทำหน้าที่มาปีหน้าท่านจะหมดวาระแล้ว
ค่ะ
5 ปีที่ผ่านมาเราต้องจ่ายเงินให้ท่านเนี่ยเป็นเงินเดือนเนี่ย 12 5 60 คูณ 60 เดือนก็คือ 5 ปี เท่ากับเราให้เงินท่านเราไงอย่าไปโกรธท่านอย่าโกรธแล้วกัน
ครับ
เราเป็นคนให้เงินท่านภาษีเรา 1,700 กับอีก 3 ล้าน
คุณพระช่วย
ให้ไปอย่าเพิ่งช่วย
อ๋อเหรอ
เพราะว่าท่านยังไม่หมดวาระ
เออ
ท่านอยู่ 6 ปี เราต้องคูณ 72 เดือนเข้าไป ถ้าหากเราคูณ 72 เดือน อย่าดูตัวเลขเลยเดี๋ยวจะโกรธ
เออ
2,044 ล้าน ที่เราต้องจ่ายให้กับบรรดาสว
เจ็บ
ที่มาค้านเราอะ
โอ้โห
เราจ่ายเงินเดือนให้คนที่มาค้านเราอะเราจะเป็นคนใจกว้างขนาดไหน
กินภาษีประชาชน แต่วันนี้จะบางคนนะบางคนจะแสดงจุดยืนคัดค้านฉันทามติ
ฮะ ต่อให้เลือกพรรคก้าวไกล 14 ล้าน เลือกเพื่อไทยอีกเกือบจะเป็น 10 กว่าล้าน
เออ
นะฮะก็ไม่มีสามารถทะยานเข้าสู่หัวใจท่านได้แต่ละท่านยังคงยึดมั่นไม่หวั่นไหวนะฮะในการที่จะทำหน้าที่ต่อไปดูสิ
โอ้โห
นี่คือเงินที่เราผู้จ่ายภาษีต้องให้ท่านมาช่วยค้านเราดูสิเราต้องเป็นคนดีขนาดไหน จ่ายเงินให้คนมาค้านเราให้มาโกรธเรา
รู้สึกว่า การจ่ายภาษีของเราทุกบาททุกสตางค์เนี่ยช่างคุ้มค่าเหลือเกิน
ฮะ ใช่ไหมล่ะ
อืม
อันนี้ประชดเหรอ
ได้ยินแล้วก็สบายใจ
ตาจะไหลอ่ะ
นะฮะ250 อยู่เหนือคนเนี่ยหลายสิบล้าน
ครับ
ค่ะ